โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนไปทานสุกี้ตี๋น้อยสาขาบางเขน เมนูจากทางร้านก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ ระหว่างที่รออาหารเราก็เดินมากดเครื่องดื่ม ทางร้านจะมีน้ำโค้ก น้ำแดง น้ำส้ม เก๊กฮวย น้ำพันช์ น้ำมะนาว ส่วนน้ำซุปทางร้านก็จะมีน้ำดำและน้ำใส โอเคครับ อาหารที่เราสั่งเซตแรกก็มาครบแล้วนะครับ มาเริ่มปรุงน้ำจิ้มกันเลยครับ ทางร้านจะมีพริกกระเทียมน้ำมะนาวให้เราปรุงตามใจเราเลย น้ำจิ้มเขาถือว่ารสชาติดีเลยนะครับ ต่อมานำเนื้อออสเตรเลียลงในหม้อทั้งสองน้ำซุป ตามด้วยเนื้อสไลด์ ส่วนผักนี่เอาลงเป็น top เฉยๆนะครับ เนื้อออสเตรเลียจะมีความนุ่มไม่หยาบจิ้มกับน้ำจิ้มอร่อยมากเลยครับ ส่วนเนื้อสไลด์มีความหนึบหนับแต่ไม่ถึงกับหยาบรสชาติถือว่าดีเลยครับ มาลองเมนูเนื้อออสเตรเลียห่อชีส ห่อเสร็จปุ๊บเอาลงน้ำ 2-3 วิ แล้วก็เอาขึ้นมา มอบเข้าให้ ติดใจชีสจนต้องขอนำเนื้อออสเตรเลียมาจิ้มลองอีกครั้งหนึ่ง บอกเลยว่าชีสฟินสุดๆ ชีสยืดๆ เนื้อนุ่มๆ รสชาติเค็มๆของชีสนี่แบบถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับ สรุปสั่งเนื้อออสเตรเลียไป 5 ถาดใหญ่ๆ ลืมบอกว่าทางร้านก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะครับ รสชาติเค็มๆเปรี้ยวๆถือว่าดีเลยนะครับ
A few moments later.
เรียบร้อยลงไปครับสำหรับการมาทานสุกี้ตี๋น้อย สุดท้ายก็คิดค่าเสียหายไปตามระเบียบ